เอสเวล่าอะโลเวราเจล เจลว่านหางจระเข้ผสมคิวเทน เพื่อการฟื้นฟู ปกป้องและบำรุงผิว เพื่อผิวที่แข็งแรง เรียบเนียนกระจ่างใส เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว วิธีใช้ ทาเจลว่านหางจระเข้บริเวณผิวที่ต้องการ เพื่อประสิทธิภาพควรใช้อย่างต่อเนื่อง ใช้ทาก่อนออกแดดหรือหลังออกแดด ก่อนออกจากบ้าน หลังล้างหน้าทำความสะอาดใบหน้า ทาเจลว่านหางจระเข้บริเวณผิวที่ต้องการ จากนั้นใช้แป้งฝุ่นหรือแป้งเด็กทาทับลงไป เป็นอันว่าเสร็จแล้วสำหรับท่านผู้ชาย วิธีใช้สำหรับตอนกลางคืน ล้างหน้าให้สะอาด จากนั้นทาเจลว่านหางจระเข้ทั่วใบหน้า จากนั้นแล้วก็นอนไปจนถึงเช้า เจลว่านหางจระเข้ยังช่วยปกป้องหนังศีรษะที่เกิดจากรังแค เชื้อรา แผลต่างๆ บนหนังศีรษะได้ และยังสามารถจัดเซตทรงผมได้ดี เพื่อประสิทธิภาพควรใช้อย่างต่อเนื่อง เอสเวล่าอะโลเวราเจล เจลว่านหางจระเข้ผสมคิวเทน